สวัสดีครับ ผมป๋องนะครับ หรือหลายๆคนรู้จักผมในนามป๋องศิริชัย ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ NMAX Connected ทำไมถึงเลือก NMAX Connected นะครับ ก็คือที่บ้าน ลูกเยอะครับ ทีแรกก็จะเลือก Xmax ครับ แต่มองว่า NMAX Connected ประหยัดกว่าครับ ใช้งานในตัวเมืองคล่องตัว ถ้านั่งก็สบายครับ แล้วก็ที่ชอบก็คือมีระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง แล้วที่นอกเหนือจากตรงนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส เอ บี เอส เนี่ยเป็น เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง แล้วแถมมีระบบ ที ซี เอส ก็คืออ่าเป็น Traction Control เพื่อป้องกันล้อสะบัดนะครับ แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันของ Yamaha ครับ คือ Y-Connect นะครับ ในแอปพลิเคชันนี้จะมีแปดฟังก์ชันด้วยกัน แต่เอาที่ว่าผมประทับใจในฟังก์ชัน อยู่ฟังก์ชันหนึ่งก็คือผมชอบใจตรงฟังก์ชันในการจอดรถ ก็คือสมมุติว่าผมขี่รถมาจอดในลานจอดรถที่แห่งหนึ่ง แล้วผมเดินไปซื้อของ ผม จำที่จอดรถไม่ได้ ผมก็จะเปิดโทรศัพท์ใน Y-Connect ดู ก็คือจะสามารถค้นหารถจุดที่เราจอดล่าสุด ว่ารถจอดอยู่ตรงไหน พอเราเปิดโทรศัพท์ใน Y-Connect พอเราเจอรถแล้ว เราก็หารถเจอ แต่อยากจะบอกว่า ในในตัว NMAX Connected ไม่ได้มี จี พี เอส นะครับ จากหลายๆคนที่ชอบหนีเมียเที่ยว คิดว่า NMAX Connected จะมี จี พี เอส ไม่ใช่นะครับ มันเป็นการค้นหารถว่าจอดอยู่ตรงไหนเป็นจุดล่าสุดนะครับ Y-Connect มีประโยชน์ยังไง ผมแนะนำให้ลองซื้อ NMAX Connected ไปลองใช้ดูครับ ผู้นำ automatic ต้อง Yamaha เท่านั้น
Check, check it out. Check, check, check it out.
Check, check, check it out!